สวัสดีครับวันนี้ได้พิธีกรคู่
วันนี้ครับ ก่อนคู่ครับ
จะพูดตามครูทำไม
อ้าว
กลับมาพบกับรายการบ้านเรามีงานอีกแล้วครับวันนี้มีงานอะไรมาร์ค
งานสถาปนา โรงเรียนครับ
วันสถาปนาโรงเรียนนะฮะก็ครบมาอีกรอบหนึ่งกับรายการบ้านเรามีงานวันเกิดโรงเรียนนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาดูบูธต่างๆวันนี้ที่ห้องมีอะไรกินไหม
มีเยอะแยะเลยครับมีหลายอย่างเลย
เยอะแยะนี่ของกิน
ของใช้ครับ ที่ได้โทรศัพท์ครับเล่นกัน
แม่อ้าวมาร์คอ้าวเราไปดูบรรยากาศนะบ้านเรามีงานถ้าไม่ใช่งานบ้านเราจะงานบ้านใคร อันนี้บรรยากาศการแสดงโขน จากชมรม น่าจะเป็นชมรมศิลปะนาฏศิลป์นะฮะการแสดงโดยคุณครูนิชาชันแสงนะฮะเป็น ผู้อำนวยการ สวัสดีครับ นี่การแสดงมาจากชมรมอะไรฮะ
ชุมนุมนาฏศิลป์และการแสดงค่ะ
ของชาวเพชรบุรีใช่ไหมฮะ
ของโรงเรียนพรหมานุสรณ์เพชรบุรีต้องมาอีกชุดหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยฮะ นะฮะ สักครู่จะมีละครชาตรีด้วย ครับ
ละครชาตรี4คณะ
อ๋อเพื่อเป็นวันสถาปนาสถานหลวงพ่อปากแก้วนะฮะโอเคครับคุณเต็กเดี๋ยวมาดูใหม่ฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะฮะไปครับไปดูบรรยากาศรอบๆกัน วันนี้ก็ถือว่า ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะมากันเต็มเลยนะฮะบรรยากาศก็สนุกสนาน หรือเปล่านะฮะก็บรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อนทางนู้นเป็นมอะไรหนอ หวัดดีหวัดดีหวัดดี มาดูครับมูดม.6 ม.6 ม.6 ทับไร6ทับไร6/8โดยครูปูนะฮะมีอะไรกินบ้างเนี่ย อ้าวเวรกรรม ไปดูอาหารว่างอาหารว่าง นี่นะนำโดยครูปูกับครูทราย นี่ม.6/8น่ารักทุกคนนะฮะน่ารักไปทิ้งหนังขยะนะฮะทิ้งอย่างเดียวฮะ ขอบใจมากของฝากได้ตอนนี้กลับบ้านได้ขอน้ำสักแก้วดิหิวน้ำจังเลยเนี่ย เวรกรรมอีกแล้วงั้นขอกระติกละกัน ไม่เอาครับผมไม่ชอบนม
ไม่ชอบนม ไม่ชอบนม
ไม่ชอบนมกล่องแหมโอม ระหว่างไก่ทอดกับโอมอันไหนอร่อยกว่ากัน
ค่ะดูรอบได้เลยดูค่ะ
แน่ใจชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะ อร่อยเวอร์
แจกเบอร์ได้นะรายการนี้อนุญาต
086 709 500พร้อมโอนค่ะ
ถือว่า6/8นะ6/8ผ่านไปได้น้ำมากินแก้วนะฮะ500กินฟรีฮะอันนี้6ครับ อันนี้กินเจกันใช่ไหมเนี่ยขนมจีนปู จากร้านกังสดาพรมาในร้านไหนเนี่ย6ทับเลยนะ6/12นี่ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นได้ลูกชิ้นมาอีกไม้แล้วสบายใจ ระหว่างลูกชิ้นกับโอมอันไหนน่ากินกว่ากัน
อ๋อหนูน่ากินกว่า
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยนึกว่าของบูชาพระราหูล้อเล่นแม่ล้อเล่นตอนนี้เตรียมเต้นเต็มที่
พร้อมมากค่ะวันนี้คือแบบต้อง6/12เท่านั้นค่ะ
ใช่ไหม6/12ครับเจอกันเด็กๆเจอกัน thank you thank you วิธีการทำขนมสายไหม นึกว่าเป็นบาร์บีคิวพลาซ่ามาเองนะเนี่ยถ้าไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ นี่คือขั้นตอนใช่ไหมพี่ เป็นของที่มาใหม่ทุกทีไม่เคยมีใครเอามากิน ขนมสายไหมอันนี้ไม่มีอะไรกินแล้ว โห ห้องอะไรเนี่ยห้องอะไร
ห้อง7ครับ
ห้อง7มีอะไรกิน
มีไก่ มีส้มตำครับ เป็นไฟรายแล้วก็ไอติม แล้วก็
แล้วเพื่อนไปไหนหมดอะ
เพื่อนเดินไปกินข้าวมาแล้วครับ
อ้าวแล้วนี่มีกินไม่กินวะ
เขาข้าบไปกินในน้ำกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนะคนใช่ไหมนี่คนใช่ไหม
คนครับคน
แล้วไปคนเนี่ยอันนี้นี่ดูนะระดับม.6 ฮะไอติมมาจากห้องไหนฮะ
6/11ค่ะ
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
ระหว่างไอติมกับครูไหนแซ่บกว่ากัน
ครูค่ะ
แซ่บมากแล้วมา ไปมานี่จะบิณฑบาตที่พระแอมเมื่อเช้านี้ไม่มีอะไร มา รายการ Power Ranger ยอดมนุษย์ นี่ ถ้าได้ตุ๊ดกลายเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนั่นระวังให้ดี นี่ครูโตทำอะไรเนี่ย6/2มียามนี่สภาพอาหารร้านอุ้ย มันห้องนี้มีโซดาเนี่ย อ๋อแล้วไปห้องนี้ดูหน้าเนี่ย อบายมุขทั้งนั้นห้องนี้ ดีใจนะที่ศิษย์เก่ามาที่ศิษย์เก่า ได้ดีมาแล้วแต่ก็ไม่ลืมโรงเรียนผมมา โอ้ย สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมอันนี้มาในธีมอะไร
นนทกแนว
เอานนทกแนวเวอร์ชันผู้หญิง
ค่ะ
แล้วหนูกินอะไรได้ยังเนี่ยลูก
ยังไม่ได้กินเลยค่ะเพิ่งมาหาน้อง
อินดีเดินเที่ยวสนุกสนุกนะ ตอนนี้ครับคุณนิกคุณโจสี่ครับอะไรครับเนี่ย สี่ครับอยู่นี่เหรอเลี้ยง KFC
พิธีกรชื่อดังมา
ไม่ชื่อดังนะชื่อโจ๊กครับ บรรยากาศกิน KFC ห้องนี้ นะฮะ มีคนผมเท่เลยมีคนผมเท่เลยมาหากินฟรีเนี่ย บ้านเรามีงาน บ้านเรามีงานดูซิกิน KFC ไม่เรียกครูบาอาจารย์ในติดคอตายนะเปอร์ ดูบรรยากาศม.2 อันนี้ม.2 ฮะ อันนี้2/10นะ2/10บรรยากาศกินสบายๆ2/10โดยมีคุณครูรองกับคุณครูยุ้ย เป็นที่ปรึกษาอันนี้กินแล้วก็นอน สบายมากบอกเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนพรหมานุสรณ์
น้ำเงินชมพูดูสวยสง่าเป็นนักกีฬาที่สามารถนำใจอดทน
อันนี้2 ทับอะไรเนี่ย2/8กินอะไรเนี่ย
ไก่ครับ
ไก่สุกหรือไก่ดิบ
ดิบ
ไก่ดิบต้องกินในน้ำเนอะ
เออใช่ เออใช่ เออใช่
บรรยากาศ2/8มีคุณครูสมมืด ทับทิมแก้ว เป็นครูที่ปรึกษาฮะเป็นประธานนั่งอยู่เมื่อเช้าได้รับพิธีกร คุณสมมาตรมีอะไรกินบ้าง สงสารสงสาร เอามาล่าไปกิน ใช่ไหมฮะเราแบ่งปันน้ำใจกัน ถึงแม้ครูยังไม่ได้กินส้มตำสักคำก็ต้องมองนักเรียนกิน ห้องนี้ถือว่าดวงดีเพราะว่ามีลาบเยอะ เอามาดู2/6สัมภาษณ์คุณครูชัยวัฒน์หน่อยฮะ ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
ห้อง2/6
2/6นี้มีเด็กดีไหม
ไม่เหลือ ดีไม่เหลือเลย
คนนะ
อัดจริงปะเนี่ย
อัดจริงๆเนี่ย ไม่เป็นไรแม่รายการบ้านเรามีงานขำๆ ใช่ไหมนี่ทำอะไรอยู่ฮะทำอะไรอยู่เนี่ย
จับของขวัญ
ตั้งของขวัญที่ไหนคุณจับฉลากอยู่2/6 2/6ฮะอันนั้นตัวอะไรแล้วนั่นนะ แล้วหนูไปเอาตะไคร่น้ำมาไว้บนหัวไหมลูก สวยสวย ระวังไอ้เนี่ยเรียกอะไรนะ ระหว่างหนมโคกญี่ปุ่นกับเพื่อนคนนั้นอันไหนน่ากินกว่ากัน เอาต่อฮะจะเห็นแต่สังคมก้มหน้านะ2/4ฮะ2/4ห้องนี้น่ารัก อันนี้เฮ้ยมาดูเด็กตำส้มตำอันนี้นำทีมโดยครูเอนะครูเอที่เอดีครับเราตำส้มตำโชว์ตำส้มตำโชว์ ดูท่าวิธีการควงสาก ของนักเรียนม.2/3อะไรเนี่ยคนกินไม่ดูเต็ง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  ใส่น้ำปลาลงไป กินได้ไหมเนี่ย ถึงเอา
แซบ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 ถึงเพชรถึงแสบแสบเข้าถึงสวง
เต็ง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 
แซบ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 ทั้งเพชรถึงแสบแสบเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงของ
ใส่น้ำปลาลงไป นี่บรรยากาศอร่อยใช่ไหม เจริญพรตอนนี้โดน ห3ราดน้ำส้มตำใส่ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะฮะ
มันเค็มขี้มือครับ
ถูกต้องฮะอร่อยไหมเนี่ยกินอะไรเนี่ยกินอะไรอยู่
อ๋อน้ำครับกินน้ำ
นี่ซื้อมาเองหรือว่าทำเอง
ซื้อเองครับ
ซื้อมาเอง นำทีมโดยครูขวัญฮะครูขวัญ ถือว่าสุดยอด
การประนมมือเป็นการแสดงความเคารพ
วันนี้มีอะไรกินนะเด็กๆมีอะไรกินบ้าง
โอ้เยอะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีอะไรบ้างเด็กๆหนึ่ง
นี่อะไรนะไก่อะไรไก่แซ่บปะ ระหว่างไก่แซ่บกับครูขวัญนะใครแซ่บกว่ากัน
ยกมือขึ้นไหว้
แหมหวังเกซีแน่นอนพี่ขวัญในพวกนี้ อันนี้คุณส้มโอฮะคุณส้มโอสุดสวย คิดถึงไม่เจอนาน2/1นั่งกินแบบเด็กนั่งสมาธิยังเงียบมากไม่มีการคุยกันเลยเพราะมัวแต่กินอยู่นะ โดยนำทีมโดยคุณเน่นะคุณเน่เนี้ย2/1ผ่านไปแต่มาดูม.5 ฮะอันนี้5/3มีหมูกระทะ เล่นหมูกระทะเลย สวัสดีสวัสดีเราก็ไม่เคยกินหมูกระทะ มาก่อนเลยชีวิตนี้ ใช่ไหมผมก็เท่ซะเหลือเกินอยากจะโดนแบตเตอรี่แน่เลยวันนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมต้องเจอแน่นอนเราอย่าไปยอม อันนี้เหมาส้มตำเดี๋ยวไปนิวห้องอะไรเนี่ยห้องอะไร
ครับ
ห้อง6ถ้าให้โฆษณาการปิ้งไก่จะนึกถึงเพลงอะไร
อีแก้วปิ้งไก่ อีแก้วปิ้งไก่
ถือว่าใช้ได้ บอกตรงๆมีน้ำให้กินสักแก้วไหมเมื่อกี้ลูกชิ้นติดคอ เลี่ยมหมดเลยเนี่ยมันเลี่ยมหมดเลยมันเหมือนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวหาห้องอื่น thank you thank you อันนี้ม.4 ห้อง6นำทีมโดยคุณครูบวรนะฮะ อยากได้น้ำสักแก้วครับครูบวร แต่ผมเกรงใจยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเกรงใจยังเลยเนี่ยดูสิกล้าหยิบเลยเนี่ย แต่บอลทันอะไรครับเนี่ย อ๋อดูแลครูบวรดีๆนะลูก ไม่ต้องท่องยัตถานะแค่เทก็พอเอาหกแก้วแตกอีก บุญมีในกำบังก็ได้กินแต่แก้วแตกเวรกรรมเวรกรรม แต่ครูบวรใจดีฮะ กว่าจะได้กินถ้าน้ำแก้วนี้เป็นน้ำที่แบบ กินปุ๊บแล้วรับรู้ถึงพลังมาก วิธีการเทพิถีพิถันเลย วิธีการรับต้องพิถีพิถันเหมือนกันนะฮะขอบพระคุณครับขอให้ร่ำให้รวยฮะห้อง4/6ขอบคุณครับ ได้น้ำฟรีไปแก้วแล้ว นี่ม.5/5/3 หมูกระทะฮะหมูกระทะ5/3บรรยากาศดีมากเลยเหมือนกินอยู่ร้านมาเฟียเขากินริมน้ำ ปุกกี้เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
กูยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
กินอะไรอะ
อันนี้น้ำเป๊ปซี่หมูกระทะ ได้เจอดาราคนดังดิมมี่จะหลุดดิมมี่จะหลุด ไม่เอาร้อนขี้เกียจเป่า ไม่ต้องเป่า ครูเป่าเองได้ บอกเลยว่า ร้อนมาก ขอบคุณคุณอิ๋วนะห้องนี้คุณอิ๋วดูแล อันนี้ไม่ใช่หมูย่างฮะหมูเผาฮะไหม้หมดแล้ว กาแฟอร่อยเปล่า
อร่อยครูโจ๊ก
โม
จริงๆจริง
แล้วได้ข่าวมันไม่กินพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ๆฮะ
ไม่ข่าวไม่กินพวกเดียวกัน
กินได้
อ๋อ ไทยที่ห้องมีอะไรกิน
หมดแล้ว
โอ้โหเสียใจมากห้องนี้3/7ไม่เหลืออะไรกินเลยขนาดเด็กยังกินแต่แป้งทอดอร่อยไหมเอิร์ธ
มากครับ
ครูตอนสังคมห้องนี้หน้าตาดีที่สุดในโรงเรียน ใช่ไหม3/4ไม่มีอะไรกินอันนี้เท่าไหร่หมดแล้ว ไม่ให้กินไม่เท่าไหร่นะ ให้แกะให้ด้วย นี่ตกลงมาเป็นพิธีกรหรือมาเป็นคนแกะลูกอมให้กินเนี่ยวิธีการแกะลูกอมเนี่ยมันแกะยากมากถ้ามันแกะไม่ได้ก็ทุบไม่ต้องกินถ้าจะโมโหถ้าจะโมโหแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะโมโหแล้วลูก หายนี่วันนี้ฮะนี่3/8โดยคุณครูไพลินนะคุณไพลินทานอะไรยังครับ
เรียบร้อยเลยครับ แต่ทานไม่ได้มากไม่สบายอยู่
ทานไม่ได้มากเพราะว่าอิ่มอกอิ่มใจ
I love you.
I love you I love you ฮะ I love you อันนี้3/9มันไม่เต็มมาทำยังไงดีเนี่ย อย่างเงี้ยดีสิอย่างเงี้ยเจริญได้เกรด 4แน่นอนกินนี่ระวังติดคอนะ มันมีก้าง ใหญ่ ถูกต้องนี่3/9ฮะ3/9มีไก่ย่างกินมีส้มตำกินthank you thank you Happy New Year Merry Christmas Merry Christmas นี่3/9ฮะ โอ้ยนี่ใส่เสื้อเท่เลยคนเนี้ยนี่นะมันมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องอะไรด้วย
สมอง
นี่3/9ครับนี่ม3/2มีอะไรกินบ้าง
มีข้าวกินครับกินไหมครับ
นึกว่ากินหญ้า
บ้าบอกไอ้กินยาสวัสดีครับผมกล้อง
มีอะไรบ้างนะ
ไก่ น้ำไฟยำวุ้นเส้น
ไก่สุกหรือไก่ดิบ
ไก่ดิบ
ไก่สุกดูแลคุณสุนทรด้วยลูกโดยเฉพาะครูปักนี่ต้องระวังนะฮะพอดีพอดีพอดีนี่ครูปักนั่งแทะไก่อยู่กินอะไรเนี่ยมีกล้วยให้
กล้วยอบน้ำผึ้งของคุณครูสุนทร
กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมอร่อยมากมาก
อร่อยฮะห้องนี้3/2ฮะโดยคุณครูสุนทรและคุณครูปัก ห้องนี้เป็นห้องที่ครูที่ปรึกษาหน้าตาดีที่สุดในพรหมานุสรณ์ จริงๆ3/1ฮะ3/1ทำอะไรกันเนี่ยแล้วครูที่ปรึกษาไปไหนเนี่ยมีอะไรกินบ้างวันเนี้ย หมดแล้วเวรกรรมยังไม่ได้กินอะไรเลยสวัสดีครับอาจารย์พิสารนะรายการบ้านเรามีงานฮะวันนี้มาเยี่ยมเยียน3/3ครับโดยเป็นครูพิสารวันนี้มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้มีข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็มียำมาม่า
เน้นไก่อย่างเดียวฮะเนี่ยแล้วครูพิสารทานเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กห้องนี้เป็นไงบ้างฮะน่ารักไหมฮะ
รักทุกคนเลย
อย่ากัดฟันพูดนะฮะ
เดี๋ยวจะมีการจับของขวัญอีก
โอเคฮะนี่นำทีมโดยท่านจ่าวิสันนะนี่บรรยากาศ นะ3/3ต่อมานี่3/6ครับโดยคุณครูเตือนใจสวัสดีครับ ทำอะไรกินครับครูเตือนใจวันนี้
โอ้ยมีหลายเยอะเลยค่ะ เราแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วแต่ว่ากลุ่มไหนจะถนัดทำอะไร มีทั้งหมูกระทะ มีทั้งอาหารทะเล มีส้มตำมีหลากหลายค่ะ
คนย่างชื่อไอนะฮะ ย่างหอยให้พวกกินท้องเสียทั้งห้องอันนี้กินไม่เรียกใครเลยเนี่ยฮะ ขวางทางนี่นักเลงได้ไงเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวแทงเข้าเลย การกูอยากได้โตโตโร่ ของดีต้องมีรูนะวิธีการต้องใส่เข้าไป สิทธิ์3/1ฮะแซนกินอะไรยัง
กินแล้วครับ
กินข้าวหรือกินหญ้า
กินหญ้าครับ
บรรยากาศ3/1จับของขวัญนะฮะ ไปโดนลงแล้วเสี่ยวไงไม่รู้ กูโดนงูกัด ตื่นเต้น ใช้กดเต้นตัวเองแน่เลย แม่นไหมแม่นไหม แม่นไหมแม่นไหมตะละลุมบูมบูม แล้วของตัวเองแน่เลย ได้ของขวัญมาแล้วอย่างหนึ่งไปต่อไปต่อเด็กๆเจอกันเจอกัน3/4นะนี่อาจจะไปดูดหมามานะดีใจเลยฮะนี่สุดยอดฮะ
หัวใจไม่เคยว่า
เสียงดีมากฮะและเป็นเธอคนเดิม
เสมอ
ฟังภูเราบ้าง ไม่ใช่ มอบผลงานเพลงเสมอให้กับ ชาวบ้านเรามีงานไปรวมม.5 ต่อนะฮะอันนี้ไม่ทันอะไรเล่นไพ่แล้วเนี่ยแจ้งตำรวจมาจับ <laughs> สายดีดเหมือนกันเนี่ยดูดม้ามาหรือเปล่าเนี่ยดีดอย่างเดียวเลย นี่ <laughs> เท่จังเลยนะคนเนี้ย ฮะเท่จังเลยนะคนเนี้ยฮะ เท่จังเลยเนี่ย กินอะไรยังครับคุณจิวเซ้ง
กินแล้วครับ
ทำไมเจอหน้าครูมายิ้มแปลกๆท่านล่ะ
ช่วงนี้ระแวง เจออะไรก็ระแวงไปหมด
แบตเตอรี่เสียบไม่รอแล้วนะไปไหมไปไหม เดี๋ยวเจอกัน ปีใหม่ยังปีเก่าอยู่เลย
เจออะไรก็ระแวงไปหมด
ถึงจะปีใหม่ปีเก่าแต่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมจำไว้นะเท่งเลยเนี่ย แฟนต้า เป็นไงบ้างสบายดี Happy New Year นี่ศิษย์เก่าฮะตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนสิรินธรนครปฐมวันนี้กลับมาเที่ยวหาเพื่อนๆปิดเทอมยัง
ปิดแล้วค่ะ
แล้วหนูกินอะไรบ้างยังเนี่ย
กินแล้วกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกมา
ไม่กินข้างในข้างในมีให้กินนะศิษย์เก่าก็ยังไม่ละทิ้งไม่นี่นะ นี่ม.5/1 ฮะ โดยคุณครูนกครับสวัสดีฮะ ห้องนี้ถนัดกินหอยมากเลยบรรยากาศฮะ4 5/1 5/1อันนี้ได้กินอันนี้5/11 ตอนนี้ไม่รู้ว่าไฟในเตากับหัวคนเนี่ยใครร้อนกว่ากันนะ ยังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อนลูกศิษย์เตยเจอกันเจอกันอันนี้5 ทับ อะไรเนี่ย5 ทับอะไรลูก
2ค่ะ
5/2ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
จับของขวัญค่ะ
จับของขวัญใช่ไหม5/2จับของขวัญแล้วกินอะไรแล้วเลยเหรอบ้านเรามีงาน เดี๋ยว เมื่อกี้บอกว่ารายการอะไรนะ
บ้านนี้มีเรา
เฮ้ บ้านเรามีงาน
บ้านเรามีงานพามพาม
5/2ชนเติมหน่อยเติมหน่อย เดี๋ยวของค่าเติมหน่อยเจอกันเด็กๆเฟรม thank you มากนะนี่คือสีสันเด็กผมมาฮะความสนุกสนานนะ แบ่งปันรอยยิ้มฮะ อันนี้ม.5/57 รายการบ้านเรามีงานนะมาสัมภาษณ์5/7นะสวัสดีครับสวัสดีฮะกินอะไรกันยังเด็กๆคุยไม่ได้กินอะไรเนี่ยแฮทกินไม่แบ่งคุณเลยอะตายเยิ้มๆเลยนะชื่นใจฮะถือแต่แก้วน้ำกับผัดไทยกินอะไรเนี่ยกินอะไรเนี่ย
กินแล้ว
กินหลายอย่างค่ะ
แล้วทำไมมานั่งตรงเนี้ย
หนูเป็นคนติดดิน
รายการบ้านเรามีงานนะมาเยือนถึง5/2 5/2นะใช่ไหม5/4 5/2 5/4มีอะไรกินเนี่ยมีไก่ทอดสมุนไพรเป็นใบยำฮะ วันนี้ อะไรเนี่ย เป็นหมูเล่นลูกนักเรียนหรือลูกตำรวจเป็นหมู <laughs> ไม่อยากเห็นพ่อใครไม่รู้ล้อรอ
พ่อผมครับพ่อผม
ฮะมีมุกมาได้แล้วเอาว่ามาทำไม
ไอ้มองคอยผมอ่ะ
มองเอา มองคอนก็ไม่ได้เดี๋ยวน้อยใจ5/2ฮะนำทีมโดยคุณพ่อเปรี้ยวดูแลเด็กๆนะน่ารักมากห้องนี้มีเคปมาครับนี้ อ้าวมาดูไปต่อ ต่อมาครับเรามาดูบรรยากาศฮะขาดไม่ได้ก็คืองานบุญนะฮะก็ต้องมีที่นางฟ้าขายดอกไม้ธูปเทียนฮะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว <laughs> กินข้าวกันยังเด็ก
กินแล้วค่ะ
ๆเราไปดูกันต่อนะฮะผ่านหน้าศาลาหลวงพ่อวัดปากแก้วฮะสาธุ ไปที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพรหมานุสรณ์ทุกคนนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งดนตรีจะเริ่มเรียนเริ่มเล่นแล้วฮะมีบรรยากาศหลายที่หลายทาง รับจองวัตถุมงคลนี่ยืนยิ้มรับพนักพน้าต้อนรับเหรอศิษย์เก่าเยอะแยะนะฮะศิษย์เก่าเยอะแยะบรรยากาศศิษย์เก่านี่จับกิจกรรมสอยดาวฮะเขามีของให้จับเยอะแยะมากมายเราก็จะไปทุกที่ที่มีกิจกรรมของทางโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะรายการบ้านเรามีงานนะฮะ นี่จับไปกี่แผ่น
จับไปสอง
ได้แค่นี้
อันสูงๆครูแนะนำอันสูง
อ๋อสูงสูงไม่เอาหมดเต็มแล้วหมดแล้วขอบใจมากกิจกรรมสอยดาวฮะสอยดาว มีจักรยานด้วยนี่ม.6 ครับอะไรเนี่ย กินอะไรกันอย่างมาอยู่เนี่ย
ไม่กินไม่กิน
ฟรี ใครวะ ไอโต้ แม่งด้วยพิธีกรคู่หมดโต้
ครับสวัสดีครับ
กินอะไรยัง
ยังเลยครับเพิ่งมา
เพิ่งตื่น
ครับ
ไปเดินทัวร์จะทั่วหมดแล้วมาพิธีกรคู่เพิ่งมาปีแล้วบ้านเรามีงานปีแล้วเด็ดทุกอย่างฮะแต่เด็ดสุดน่าจะเป็น
ศิษย์เก่า
โต้ ห้องสองอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวครูตามไปก่อนคอนเสิร์ตตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังเริ่มเล่นแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับ ผู้สอนยินดีต้อนรับนะทุกท่านที่มางานวันนี้ วันนี้นี่3/5ฮะ นี่ดนตรีเริ่มมาเลงแล้วฮะท่านคุณครูณัฐพงษ์การภัยและท่านรองจรุนศรีฮะเชี่ยวจุพันธ์ดูแลความเรียบร้อยฮะ วันนี้เตรียมมาเต้นกี่เพลงฮะ
ต้องควบคุมความปลอดภัยให้เด็กๆครับ ยังไม่รู้ว่าจะเต้นกี่เพลงครับ
เต้นได้ฮะเต้นได้ฮะยินดีต้อนรับทุกคนที่มาฮะวันนี้ บรรยากาศการแสดงดนตรีฮะหมดแล้วม.1 หมดแล้วฮะม.1 หมดแล้วก็เริ่มต้อนนักเรียนเข้ามาสู่ หอประชุมฮะดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดนตรีเรา ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะฮะ กิจกรรม วันนี้วันสถาปนาโรงเรียนพรหมานุสรณ์นะครับ ก็ได้พาทัวร์บรรยากาศก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะถ้ารายละเอียดลึกก็มีเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ทางรายการบ้านเรามีงานแล้วทีมงานฝ่ายโสด ครับเจอกันใหม่งานหน้าครับรายการบ้านเรามีงาน หวังว่าถ้าเจอกันแล้วเข้าไปสัมภาษณ์ไปอะไรก็ให้ความร่วมมือกันดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ